เรียนรู้ที่จะยอมลองแบบเปิดใจ
ยอมรับความจริง อ่า
ฟังแล้วฟังแล้วไม่ใช่แค่ฟังอย่างเดียวเนี่ยมันเข้าหูแล้วเนี่ยแบบให้มันเข้าใจนิดนึงคือไม่ใช่แค่สักแต่ว่าฟังเนี่ยต้องได้ยินด้วยได้ยินว่าสิ่งสิ่งนั้นคืออะไรต้องการอะไร
อ่า อ่าฮะ
เนื้อหาของมันคืออะไรแม้กระทั่งความเป็นและความตายก็ตาม
อ่าฮะ อืม
มันมีข้อความมันมีข้อมูลมันมีสิ่งที่มันสะท้อนกลับมาเสมอๆใช่ไหมืเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะยองเหมือนกับว่าเราเปิดใจแล้วก็
อ มอืมอืมอืม
เห็นอกเห็นใจผู้อื่น
พูดลบ
ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดหรือคนที่ไม่ใกล้ชิดหรือจะเป็นมิตรหรือจะเป็นศัตรูก็ตามเนี่ย
อืม ครับ อืม
ก็คือฝากไว้ให้คิด4อย่างเนาะก็คือ1ให้เห็นคุณค่าตรงนี้ หรือว่าตรงนู้น
อ่า
เลือกเอา
เรื่องเอา
เนาะ 2ก็คือว่าอย่าขังในตัวเองไว้ใน safe zone ในที่ปลอดภัยมันจะเป็นการบั่นทอนชีวิตตัวเองโดย
เอาอีกยะ
นะไม่มีประโยชน์อันที่3ก็คือว่าลองนึกดีว่าตัวตนเราอะตกลงมันอยู่ตรงไหนตกลงมันมีไหมหรือมันไม่มีหรือสิ่งนั้นที่เรารักเราหวงอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย
อ่าฮะ อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยมันอยู่กับเราไปตลอดหรือเปล่า
อือฮึ
ใช่ไหมและสุดท้ายก็คือว่าอยากให้กล้าหาญยอมรับความเป็นจริงสิ่งที่มันจะเติบโตขึ้นไปเนี่ยมันต้องเจออะไรมั่งนั่นคือธรรมชาติที่ดีที่สุดอย่าเอาเรื่องวุ่นวายอะไรมาใส่มันเป็นการกลบพยายามลบพยายามปิดไม่ให้เราเห็นตามความเป็นจริง
มันหลอกตัวเองเลยเนาะ
ใช่ใช่
อืม
โอเคไหม
โอเคครับ
จริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็คือสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงบอกนั่นแหละเป็นโดยธรรมชาตินั่นแหละว่าเมื่อไหร่ก็ตามเราใช้ชีวิต สุดข้างใดข้างหนึ่งจนเกินไป
มันจะไม่สมดุล
ไม่สมดุล
อืม
ปุ๊บมันก็เจ๊งใช่ป่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามไม่ว่าเคสหนึ่งเนี่ยทำงานโหมหนักแทบเป็นแทบตายเพื่อต้องการ
ครับ
สร้างชีวิตตัวเองสุดท้ายผิดพลาดอะไรขึ้นมาเนี่ย มันก็ได้แค่นั้นนะ
อืม
มันก็คือต้นไม้ที่มันก็วันหนึ่งก็เหี่ยวเฉาแห้งตายไป
มันก็เหมือนกับตาชั่ง
มันก็ตายยังไงก็คือความตายก็คือเป็นเรื่องจริงเสมอ
อืม เสมอ
ถูกไหมไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นจะมีความรักต่อผู้ชายยังไงก็ตามผู้ชายทำร้ายอะไรยังไงก็ตามมันก็ตกตายด้วยความเป็นจริงอยู่เสมอ
ครับ ทุกคนก็มีความตายเป็นที่สุดรอบทุกคน
นั่นมาละเข้าสู่ธรรมะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะถ้าเรามองเปิดใจให้กว้างๆเนาะตามหลักที่
ครับผม
ท่านผู้นั้นบอกเลยอ่ะก็คือว่า
อืม
อย่าสุดร่างไหนด้านหนึ่งจนเกินไป
อย่าสุดโต่ง
อย่าแบบว่าเข้มข้นมากอัตถกิลมัฏฐามาก
อือฮึ อืม
อย่ากามสุขาริการนุโยคมากก็คือว่าฉันไม่เอาอะไรเลยมันก็จะเป็นการแก้ปัญหาวนๆซ้ำๆอยู่อย่างนั้น
อืม ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหาสมดุลในชีวิตเราให้เจอว่าตกลงแล้วเนี่ย เราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนะ
ไม่ต้องไปคิดไกลฮะอย่างเรายกน้ำฮะ เรายกแขนเดียว
อืม
กับยกสองแขนนะผมว่าการที่เรายกสองแขนอย่างเงี้ยมันมีความสมดุลแล้วก็พลังมันมีเยอะกว่าแต่ถ้ายกแขนเดียวอย่างเงี้ยผมว่า มันปวดแขนเมื่อยแขนมากกว่า
อืม
สู้เรามีความสมดุลในการเขาเรียกว่าเข้าใจชีวิตว่าเราควรที่จะมีความเข้าใจเป็นสัมมาทิฏฐิ